โครงการโคโตบุกิเพลส บางแสน
ช่วงนี้เราขอนำเรื่องราวของอีกหนึ่งองค์กร ซึ่งได้ก่อตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์หลักในการช่วยเหลือและบรรเทาความทุกข์ทรมานของสุนัขและแมวจรจัดในสังคม นั่นก็คือ สมาคมพัฒนาชีวิตแมวและสุนัขจรจัดเพื่อสังคม หรือ Pro Cats and Dog Association นั่นเองค่ะ
สมาคมเนี่ยก็ได้ประชุมกันนะคะ แล้วก็คิดว่าจะหาเงินเพื่อมาสมทบทุนสร้างบ้านให้กับสุนัขและแมวจรจัดนะคะ เราก็เลยคิดว่าจัดจะจัดโครงการคอนเสิร์ตขึ้น ก็บ้านที่เราคิดที่จะทำเนี่ยนะคะ ก็จะรองรับสุนัขและแมวจรจัดได้ประมาณ หนึ่งพัน ตัว ซึ่งมันก็จะช่วยลดปัญหาทางสังคมไปได้ส่วนหนึ่ง ซึ่งพันตัวที่เราเก็บไปให้มีบ้านอยู่นะคะ เราก็จะดูแลรักษาด้วย คือจะมีหมอและสัตวแพทย์เนี่ยค่ะ ช่วยกันไปดูแล แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลเลี้ยงดู ในงานคอนเสิร์ตที่เราจัดนะคะ เราก็จะมีคอนเสิร์ตของโจก้องนะคะ แล้วเราก็จะมีดารามาร่วมงานของเราด้วยหลายท่านนะคะ มีการโชว์สุนัขของตำรวจนะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีการแสดงหุ่นละครเล็กของโรงละครอักษรานะคะ มีการประมูลของรักของดารา ก็คอนเสิร์ตของเรานะคะจะจัดในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะคะ ที่โรงละครอักษรา King Power ซอยรางน้ำนะคะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มนะคะ เราจะจัดจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตในราคา สองพัน บาทนะคะ รวมทั้งมีบุฟเฟ่นานาชาติด้วยหนึ่งมื้อนะคะ ก็ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มีจิตเมตตา แล้วก็มาช่วยกันนิดนึงนะคะ เพื่อจะหาทุนสมทบสร้างบ้านให้สุนัขและแมวจรจัดนะคะ